ถ้าบอกถ้าอายุห้าสิบหกก็ได้เงินหมื่นเอาบ้าง
เหมาะสมนะคะ อยากจะเพื่อเป็นการกระตุ้นการท่องเที่ยวเพื่อเป็นการ
มาแต่บ้านไหนแม่ บ้านน้องกุ้งน้องกุ้งปะค่ะ ถ้าบอกถ้าอายุห้าสิบหกก็ได้เงินหมื่นเอาบ้าง
เปลี่ยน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 
ก่อนหน้าโควิดเนี่ยก็มีการไปมาหาสู่กัน
ใช่โอเคเข้าใจแล้วยังไม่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 ที่เราที่เรา
ใช่ค่ะ
ใช่ไหมผมจะจัดการได้โอเคครับ
ทั้งหมดวันนี้มี
ในขณะที่เรา กำลัง คอยเวลาอันเหมาะสมนะคะ อยากจะนำเรียนท่านผู้เกียรติที่เคารพนะคะในการเพื่อเป็นการกระตุ้นการท่องเที่ยวเพื่อเป็นการอนุรักษ์ศิลปวัฒนธรรมนะคะให้กับท่านผู้มีเกียรติที่เดินทางมาเยี่ยมชมมาเยี่ยมชม
มาแต่บ้านไหนแม่ บ้านน้องกุ้งน้องกุ้งปะค่ะ นางรำมาบวงสรวงทั้งหมด
เจรจาให้ นะครับจะไปเจรจาให้แต่ผมสัญญาไม่ได้นะเพราะต้องแล้วแต่ทางเราเขานะครับพยายามให้
ครับลำดับต่อไปนะครับ
รู้สึกเป็นเกียรตินะครับที่ได้มาร่วมพิธี ในวันนี้ ดีใจครับที่ท่านมากัน มืดฟ้ามัวดิน รัฐบาลนี้มีความตั้งใจ ที่จะสนับสนุนเทศกาลทุกๆเทศกาล ในทุกๆจังหวัดสนับสนุนให้ เมืองหนองคายและเมืองอื่นๆที่เป็น อาจจะใช้ว่าเป็นเมืองรอง เมื่อกี้มาก็เดินทักทายกับพี่น้องประชาชนมาก็เห็นมีปัญหาหลายๆปัญหา ไม่ว่าจะเป็นปัญหาเรื่องการเปิดด่านชั่วคราว ซึ่งเรามีอยู่สี่ด่าน ก็เข้าใจว่าทางประเทศไทยไม่มีปัญหาในการที่จะเปิดด่านอย่างไรก็ตาม ผมเชื่อว่าปัญหานี้อยู่ทางฝั่งลาว พรุ่งนี้เช้าผมจะบินไปเจรจาทวิภาคีกับทางลาวก็จะเป็นหนึ่งในวาระที่ต้องมีการ พูดคุยกันนะครับเมื่อกี้ไปประชุมที่ด่านศุลกากรมา ก็จะพยายามพัฒนาด่าน ค้าขายของเราให้เป็นมิตรมากยิ่งขึ้นให้มีการดำเนินการขนถ่ายสินค้าโดยใช้ One Stop Service เพื่อให้การไหลของสินค้าเข้าออกได้อย่างมีประสิทธิภาพทำให้พี่น้องประชาชนสามารถค้าขายได้และยกระดับชีวิตความเป็นอยู่ของพวกเราทุกคนให้ดีขึ้นรัฐบาลนี้ให้ความสำคัญกับชีวิตความเป็นอยู่ของพี่น้องเราจะพยายามยกระดับรายได้ความเป็นอยู่ให้ทุกท่านมีความสุขครับขอบคุณมากครับ